สาวงามจากสูงสวรรค์ทั้งสามคน นะครับได้รับคำบัญชา นะครับลงมาที่รองมาแล้วจู่โจมเข้าหาสาวงามกันทั้งสามคนเลยทีเดียวหันหน้ามา เอาละ ดูซิว่าพญาราชสีห์จะเคิร์ฟสามหรือเปล่า การมองของพญาราชสีห์ นี่ครับการให้คะแนนของเขาจะอยู่ที่5 3 2นะครับใส่ละช่วงท่านะครับโอ้ยนี่ครับการโจนขึ้นผูกขวาแบบนี้เอาแล้วโอ้โห ดูไม่ธรรมดาโอ้โหนี่ครับท่ายากอีกหนึ่งท่า โอ้โหไม่ธรรมดาแบบนี้นี่ครับถอยหลังขึ้นหัวอีกหนึ่งที่ได้คาถาถึง5สมัยให้ชมกัน นี่ครับอากับกิริยาการมองซ้ายมองขวาตบมือให้พญาราชสีห์เราเลยครับ ดูสิว่าเขาจะลงยังไงเขาจะลงยังไงจะลงยังไง นี่ครับขึ้นไปถึง3คนครับการแสดงชุดนี้ครับมีคำอวยพรนะครับให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้แคล้วคลาดรอดปลอดภัยอันตรายใดๆทั้งปวงครับพญาราชสีห์สีทองจะลอดท้องพญาสิงโตนี่ครับโอ้โห ไปแล้วคนสุดท้ายน้องโตเต๋ ยืนบนมือขึ้นไปแล้วตบมือนะครับเป็นกำลังใจให้นักแสดงครับผมยืนขึ้นหรือเปล่ายืนขึ้นหรือเปล่ายืนไปแล้วตบมือดังอีกครั้งหนึ่งที เอาละครับโอ้โห และตอนนี้ขึ้นไปแล้วหนึ่งคนกันเลยทีเดียว เอาละเดี๋ยวเรามาดู จะทำยังไงเอ้าตับตับตับเฮ้ยตับตับเฮ้ยตับตับเฮ้ยตับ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  ตาชมต่อไปนี้ให้ดีๆดูซิว่าเขาจะทิ้งเก่งแบบไหนให้รับชมกัน